สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้มาดูข้อมูลนะครับเป็นสูตรเลข วิ่งบนนะครับตัวเดียวปักที่หลักหน่วยบนนะครับก็เป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเพื่อประกอบการเลือกซื้อ รางวัลสลากกินแบ่งนะครับรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ข้อมูลเป็นการคิดคำนวณนะครับตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์นะครับดังนั้นจึงไม่มีผลอะไรนะครับต่อการออกรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะมาถึงนี้แต่อย่างใดนะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจงนำข้อมูลไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเลือกที่จะตัดสินใจในการนำไปใช้ข้อมูล ด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆข้อมูลจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการนะครับสนับสนุนรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปใช้นะครับในสิ่งที่นะครับผิดวัตถุประสงค์โดยเด็ดขาดนะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีแล้วก็การคำนวณกันนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับข้อมูลนะครับก็มาดู สูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับส่วนท่านที่เข้ามารับชมข้อมูลนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับในเวลาที่ผมลงคลิปวิดีโอนะครับจะได้นำข้อมูลไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับทันท่วงทีอ่ะ มาดูสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้กันนะครับ ใช้หลักพันนะครับจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนนะครับหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หกครั้งนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สี่ครั้งนะครับจากนั้นก็บวกด้วยเลขสองคงที่นะครับ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหกครั้งก็คือคูณหกนั่นเองนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้งก็คือคูณสี่นั่นเองนะครับหนึ่งคูณสี่ได้เท่ากับสี่นะครับแล้วก็เก้าคูณหกได้ห้าสิบสี่นะครับให้ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสี่นะครับทุกทุกตัวเลขนะครับที่เพื่อนๆนะครับที่เป็นหลัก ร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับนำไปคูณด้วยหกนะครับแล้วก็ใช้ผลหลักหน่วยก็จะได้ผลเลขตัวเดียวนะครับเวลาที่เพื่อนๆสมาชิกบวกตัวเลขกันก็จะได้นะครับ บวกตัวเลขที่ไม่มากจนเกินไปนั่นเองนะครับ มาดูงวดที่หนึ่งนะครับที่สูตรนี้นะครับเริ่มเดินที่หลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้เป็นสูตรวิ่งนะครับตัวเดียวสิบเจ็ดงวดนะครับ สิบเจ็ดงวดรวดนะครับ เพื่อนๆที่มีเวลานะครับก็นำไปวิเคราะห์แล้วก็คำนวณดูนะครับแต่ สิบเจ็ดงวดนะครับที่จะเดินนะครับอยู่ที่หลักหน่วยนั้นนะครับก็อยู่ที่จำนวนที่ผมนำมาคำนวณให้เพื่อนๆสมาชิกนี้ดูนะครับตอนนี้ก็เดินอยู่ที่หลักหน่วยหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดแปดงวดเก้างวดรวดนะครับหวังว่าสูตรนี้นะครับจะเดินที่หลักหน่วยต่อเนื่องนะครับจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สามนะครับบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้านะครับสิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่ได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกสี่ได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสองได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกสองได้เท่ากับสี่สิบห้านะครับ งวดแรกนะครับสำหรับสูตรนี้ที่เดินหลักหน่วยนะครับเป็นงวดรางวัลเลขท้ายสามตัวบนสามเก้าห้านะครับเข้าที่เลขห้าหลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมางวดที่สองนะครับสี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกเจ็ดได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกแปดได้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกแปดได้ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกหกได้เท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสองได้เท่ากับสี่สิบเจ็ดนะครับงวดที่สองได้เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ด วิ่งเจ็ด ตัวเดียวเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สอง ต่อมางวดที่สามนะครับสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้า สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองได้สามสิบ สามสิบบวกสองได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสี่สิบสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวบนหกศูนย์สาม วิ่งสามตัวเดียวเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สาม ต่อมางวดที่สี่นะครับ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกศูนย์ได้สามสิบ สามสิบบวกเจ็ดได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปดได้สี่สิบหก สี่สิบหกบวกสองได้เท่ากับสี่สิบแปด ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขแปดนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับงวดต่อมาออกห้าสามแปด วิ่งแปดเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สี่ ต่อมางวดที่ห้านะครับห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสองได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกศูนย์ได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งได้สามสิบหก สามสิบหกบวกศูนย์ได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกสองได้เท่ากับสี่สิบสองนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนสี่ สองสอง วิ่งสองนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หกนะครับศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสองได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสองได้เท่ากับสี่สิบได้ศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนสองเจ็ดศูนย์ วิ่งศูนย์ ตัวเดียวเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่หก ต่อมางวดที่เจ็ดนะครับสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสามได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสามได้สี่สิบ สี่สิบบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกสองได้เท่ากับห้าสิบเจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด วิ่งเจ็ด เข้าไปที่หลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่เจ็ด แต่นี้ผมจะเน้นนะครับไว้ที่หลักหน่วยบนนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ต่อมาเป็นงวดที่แปดนะครับ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก สิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกแปดได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวกหกได้เท่ากับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหกได้เท่ากับห้าสิบ ห้าสิบบวกสองได้เท่ากับห้าสิบสอง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับก็เป็นสองเจ็ดสอง วิ่งสองนะครับเข้าไปที่หลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนเป็นงวดที่แปด อ่ะต่อมาจะเป็นงวดที่เก้านะครับหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสองได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกหกได้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสี่สิบเก้าได้เป็นวิ่งเก้านะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้า วิ่งเก้านะครับตัวเดียวเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่เก้า ทีนี้มาดูนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันนะครับสูตรนี้จะเดินต่อเนื่องหรือไม่นะครับก็ไม่มีใครทราบได้นะครับเราก็มาลุ้นผลกันในวันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสามได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าได้สี่สิบ สี่สิบบวกสองได้สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกหกได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกศูนย์ได้ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกสองได้เท่ากับห้าสิบเจ็ดนะครับส่วนนี้ได้นะครับเด่นตัวเดียวเป็นเลขเจ็ดอีกแล้วนะครับงวดนี้ หลักหน่วยบนนะครับ เจ็ดนะครับหลักสิบก็เจ็ดหลักร้อยก็เจ็ดนะครับงวดนี้น่าจะวิ่งรูดที่เจ็ดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะอ่ะหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับในการนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ